ทำนาย ทายทักดวงวันที่ สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีกะซิง ปีมะโรงธาตุไม้ วันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีกะซิง ปีมะโรงธาตุไม้ ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์มะเสง สมพงษ์กับคนเกิดปีวอก เกื้อกูลกับคนปีฉลูและปีละกา แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีกุล ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมง และ ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สามทุ่มถึง ห้าทุ่ม เหมาะกับการเจรจาธุรกิจ เซ็นสัญญา ไหว้เจ้าขอพร หลีกเลี่ยงการไปงานศพ สีของธาตุประจำวันคือ สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด สีที่มีโชคคือ สีเทา สีครีม สีแดงอิฐ สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว วันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบ ค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์มะเมีย สมพงษ์กับคนเกิดปีมะแม่ เกื้อกูลกับคนปีขานและปีจอ แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีชวด ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายโมง และ สองทุ่มถึง สี่ทุ่ม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง วันนี้เหมาะกับการซ่อมแซมของใช้ ตั้งเตียงนอน หลีกเลี่ยงการขุดกระทบดิน การปลูกต้นไม้ สีของธาตุประจำวันคือ สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด สีที่มีโชคคือสีครีม สีเทา สีแดงอิฐ สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีฟ้า สีน้ำเงิน และสีดำ วันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์มะแม สมพงษ์กับคนเกิดปีมะเมีย เกื้อกูลกับคนปีเถาะและปีกุล แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีฉลู ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือตีหนึ่งถึงตีสาม วันนี้เหมาะกับการเริ่มงานก่อสร้าง ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ไปไหว้เจ้าขอพร หลีกเลี่ยงการย้ายที่อยู่และการเดินทางไกล สีของธาตุประจำวันคือ สีเทา สีครีม สีแดงอิฐ สีที่มีโชคคือสีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบสอง ค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์วอก สมพงษ์กับคนเกิดปีมะเสง เกื้อกูลกับคนปีชวดและปีมะโรง แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีขาน ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า และบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือตีสามถึงตีห้า วันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร ปรับปรุงซ่อมแซม ให้หลีกเลี่ยงการตั้งเตียงนอนการเดินทางไกล สีของธาตุประจำวันคือ สีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว สีที่มีโชคคือ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีเขียว สีน้ำตาล วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์ละกา สมพงษ์กับคนเกิดปีมะโรง เกื้อกูลกับคนปีฉลูและปีมะเสง แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีเถาะ ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า และเก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า วันนี้เหมาะกับการไปไหว้เจ้าขอพร ปรับปรุงซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพ สีของธาตุประจำวันคือ สีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว สีที่มีโชคคือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีเขียว สีน้ำตาล วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์จอ สมพงษ์กับคนเกิดปีเถาะ เกื้อกูลกับคนปีขาลและปีมะเมีย แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะโรง ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า วันนี้เหมาะกับการไปไหว้เจ้าขอพร เซ็นสัญญาทำธุรกิจ ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ สีของธาตุประจำวันคือ สีครีม สีเทา สีแดงอิฐ สีที่มีโชคคือสีบอล สีขาว สีที่มีความแวววาว สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สีน้ำเงิน สีฟ้า และสีดำ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์กุล สมพงษ์กับคนเกิดปีขาน เกื้อกูลกับคนปีเถาะและปีมะแม แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะเสง ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง วันนี้เหมาะกับการไปไหว้เจ้าขอพร เซ็นสัญญา ปรับปรุงซ่อมแซม ให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทมีปากเสียง สีของธาตุประจำวันคือ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ สีที่มีโชคคือสีเขียว สีน้ำตาล สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด